มีหลัก ธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะนำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกายออกมาจากใจนะ นั่นสิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็นเรื่องของผู้มาเยือน นะผู้มาเยือนคืออะไร ลองนึกภาพเวลา เราอยู่กับบ้านเนี่ย เวลามีแขกมาเยือนเนี่ย มาเยือนบ้านเราเนี่ย เราจะต้อนรับเขาอย่างไร คือถ้าแขกนั้นมาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยเราเปิดประตู ต้อนรับเขา ให้เขาเข้ามาในบ้าน หาน้ำหาท่าหาอาหาร ให้ทาน แล้วก็ชักชวนให้ ค้างคืนอยู่ที่บ้านของเรา นี่คือแขกประเภทหนึ่ง ที่เรามีความ คุ้นชิน มีความสนิทสนม ส่วนแขกอีกประเภทหนึ่งเป็นแขกที่เราไม่คุ้นชิน แต่เขามาเยือนบ้านเราเราก็แค่ทักทายหน้าประตู พอ ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เขามาเยือนคืออะไรแล้วก็ ให้เขาจากไป ดังนั้นผู้มาเยือนจึงมีสอง ชนิด ก็คือมาแบบ ชั่วคราวแล้วก็จากไปกับแบบมาอยู่ นะพักค้างอ้างแรม นะหลายๆวัน นะ ทีนี้กลับไปสู่ว่าทำไมแขกผู้มาเยือน มันจะเกี่ยวข้องกับหลักธรรมตรงไหน นะ ความสุข ที่เกิดกับจิต ความทุกข์ที่เกิดกับจิต ล้วน เป็นแค่แขกผู้มาเยือนเท่านั้น นะ ตอนนี้มันอยู่ที่เรา จะต้อนรับความสุขกับความทุกข์ เป็นแขกประเภทไหน แต่ถ้าเราต้อนรับความสุขกับความทุกข์เป็นแขก ที่เราเปิดประตูให้เขาเข้ามาในบ้าน พัก ค้างอ้างแรม ถ้าเป็นแขกสุขเราก็จะสุขอยู่กับเขา หลงอยู่กับเขา แต่สุดท้ายไอ้แขกสุขเนี่ยก็จะเป็นแขกทุกข์ทันที นะส่วนแขกทุกข์ นะ พอเราต้อนรับเขาเข้ามาในบ้านเราจิตเราก็จะเศร้าหมองทันทีเหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีนะถ้าถูกต้อนรับเข้ามาในจิตแล้วเนี่ย และเราต้อนรับเขาไว้นานๆ ให้เขาครอบงำเรานานๆ นะ ความที่จิตเราจะไม่เป็นอิสระ ก็มีเวลานานมากขึ้น นะ จะทุกข์ก็ดี จะสุขก็ดี ล้วนเป็นโทษนะแก่จิตทั้งสิ้น นะดังนั้นเราจึงต้องให้แขกสุข หรือแขกทุกข์ เป็นเสมือนแขกที่มาเยือนแบบชั่วคราว นะแค่มาถึงหน้าบ้านแค่มากระทบจิต แล้วก็รีบรู้ทันเขา พอรู้ทันเขาไอ้แขกสุขแขกทุกข์นี่ก็จะจากเราไป นะ ดังนั้นจิตเราก็จะไม่เศร้าหมองจะไม่หลงยินดี นะกับความสุข กับความทุกข์ที่ปรากฏ นะ ดังนั้นให้เราเข้าใจว่าความสุขก็ดี ความทุกข์ก็ดี ที่ปรากฏกับจิต มันก็คือแขกผู้มาเยือน นะอยู่ที่เราจะต้อนรับเขาแบบชั่วคราว หรือแบบ กึ่งชั่วคราว จะบอกว่าถาวรก็ไม่ใช่ เพราะถาวรหมายถึงว่าแขกสุขแขกทุกข์นั้นจะไม่ดับจะไม่หายจากจิต ซึ่งมันต้องหายจากจิต ตามกฎของธรรมชาติ แต่กว่าจะหายเนี่ยเรา เก็บงำเขาไว้ จนจิตเรานี่เศร้าหมอง นะ ดังนั้นเมื่อสุขเมื่อทุกข์มากระทบ จิตเมื่อไหร่นะ ให้มีสติรู้เท่าทันเมื่อมีสติรู้เท่าทันสุขกับทุกข์มันก็จะดับไปหายไป ตามธรรมชาติของเขา นะดังนั้นให้ต้อนรับเขาเหมือนแขกผู้มาเยือนแบบชั่วคราวเท่านั้น นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆ ที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ